นี่นะครับ เอาน้ำมาส่งที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมโคกจ้องง้อนะครับ วันหยุดนะครับวันนี้วันที่ห้า ห้าธันวาสอง ห้าสองสี่ เอาน้ำมาส่งหลวงปู่ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมโคกจ้องง้อนะครับ มีไฟฟ้าอยู่นะครับ ใช้เวลาประมาณ เจ็ดแปด นาทีนะครับ นี่ครับเป็นเขานะครับตรงนี้ขึ้นเขามานะครับ นี่ครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมโคกจ้องง้อ สถานที่ก็น่า สงบร่มเย็นครับอยู่บนเขานะครับ แต่ไม่เย็นนะครับ แดดโคตรร้อนเลยครับ <laughs> อยู่บนเขาสูงด้วยนะครับ แดดร้อนครับวันนี้ครับวันที่ ห้าครับวันหยุดนะครับ มีไฟอยู่นะครับ นี่ครับไปเสียบไฟตรงนั้นครับ ตรงนั้นครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับ พอดีมีไฟนะครับ ใช้เวลาประมาณแปดนาที นี่ครับอยู่ใกล้เลยครับ หลวงปู่ไม่มีน้ำอาบนะครับ โทรไป ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ความเดือดร้อนต้องมาก่อนนะครับผมอะ บริการอย่างเดียวครับ เน้นบริการและช่วยเหลือแต่ไม่มีตังค์ช่วยนะครับ ไม่มีตังค์ เดี๋ยวสิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าธันวานี่ต้องไปอบรมแล้วนะครับ ไม่รู้ ใครจะมาส่ง น้ำบ้างหรือเปล่าไม่รู้ครับเพราะว่าตอนนี้ได้ ได้ไปส่งเขาเกือบทุกวันครับที่สวนครับ เพราะว่าพ่อผมก็ ช่วยแม่ผมขายก๋วยเตี๋ยวครับไม่ว่างนะครับ เอาผมก็ ไม่ค่อยว่างนะครับ แกมีงานเยอะนะครับ ถ้าผมไม่อยู่ก็โอ้ ส่วนมากเดี๋ยวเขาโทรตามหาผมอีกไปอบรมที่สุโขทัยนะครับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ จะถึงแล้วครับ อีกห้าวัน ตะกี้ก็ย้ายเครื่องมานะครับ อีกเครื่องนึง ถ่ายคลิปมาตอนขึ้นเขานะครับ แล้วก็ตอนมาถึงนี่ความจำเต็ม ก็เลยย้ายเครื่องมาเครื่องนี้ครับ เพราะว่าวิดีโอผมถ่ายไว้ ถ่ายคลิปไว้ครับ ลงตามคิวนะครับ ถ้าไม่ใช่คลิปด่วน ยังไม่ได้ย้ายไปอยู่ ย้ายไฟล์ไปที่โน้ตบุ๊กในคอมเลยนะครับ ในโน้ตบุ๊กในคอมเลยครับ ไม่มี จะลบไอ้ที่ถ่ายวิดีโอไว้ก็เสียดายนะครับ ต้นฉบับไม่อยากลบครับ นี่ครับ ใกล้หมดแล้วครับ เจ็ดแปดนาทีนะครับ ถ่ายไปนี่ก็จะสี่นาทีแล้วครับ อ้าว นึกว่ากุมารทองไม่ใช่นะครับ เสียงเด็กที่ไหนไม่รู้ <laughs> หลานหลวงปู่หรือเปล่า โอ้ ตะกี้วิดีโอสะดุด นึกว่า ความจำเต็ม แต่ใกล้จะเต็มแล้วครับ น้ำใกล้หมดแล้วครับ นี่นะครับ ถัง ถังซื้อหรือถังบริจาคไม่รู้ครับ ปลอดภัยสำหรับบรรจุน้ำเพื่อบริโภคมีมอกด้วยนะครับ นี่ครับ น่าจะหนาอยู่ สอง สองพันลิตรนะครับ ของปู่สองพันลิตร ของผมมาหนึ่งพันลิตรนะครับ โอเคครับ น้ำใกล้จะหมดแล้ว แค่นี้ก่อนนะครับ ความจำโทรศัพท์ก็จะเต็ม มันก็เป็นสแนล